ถ้าให้ลองนึกถึงบริษัทที่เรียกว่าอยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยเรามากที่สุดเนี่ย ชื่อของ CP ALL น่าจะเป็นชื่อแรก ๆ เลยที่หลายคนคิดถึงใช่ไหมครับ จากร้านสะดวกซื้อตรงหัวมุมถนนไปจนถึงศูนย์ค้าส่งขนาดใหญ่ นี่คืออาณาจักรค้าปลีกที่มันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่ร้านค้าครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเข้าไปในแก่นของ CP ALL กัน โดยใช้ข้อมูลตรงๆ เลยจากรายงาน One Report เพื่อให้เข้าใจว่าอะไรกันแน่ที่ขับเคลื่อนยักษ์ใหญ่รายนี้อยู่ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมาก ๆ ก่อนเลยครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่อยู่ภายใต้การบริหารของ CP ALL เนี่ยครองส่วนแบ่งตลาดร้านสะดวกซื้อในไทยไปแล้วถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือทิ้งห่างคู่แข่งแบบไม่เห็นฝุ่นเลย ตัวเลขนี้มันไม่ได้แค่บอกว่าเขาเป็นผู้นำนะครับ แต่มันกำลังบอกเราว่าการเข้าถึงผู้บริโภคของเขาเนี่ยอยู่ในระดับที่แทบจะไม่มีใครเทียบได้เลยจริง ๆ
เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญของการวิเคราะห์ในวันนี้ก็คือ CP ALL ไม่ได้เป็นแค่ผู้ประกอบการร้านสะดวกซื้อธรรมดา แต่เขาได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศทางธุรกิจ หรือ Ecosystem ที่มันใหญ่และครอบคลุมมาก ๆ จนกลายเป็นเหมือนกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชีวิตประจำวันของพวกเราในประเทศไทยไปแล้วครับ
เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดแบบชัดๆ เนี่ย เราจะแบ่งการวิเคราะห์ออกเป็น สี่ ส่วนหลักๆ ด้วยกันนะครับ คือเราจะไปชำแหละโครงสร้างของอาณาจักรค้าปลีกนี้กัน ต่อด้วยกลยุทธ์การเติบโตของเขา จากนั้นไปดูว่าเขาเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตยังไง และปิดท้ายด้วยบทวิเคราะห์สรุปสำหรับนักลงทุนครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับ เราจะมาสำรวจโครงสร้างของอาณาจักรแห่งนี้กันก่อน เพื่อให้เข้าใจว่าบริษัทที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรเป็นหัวใจสำคัญบ้าง ธุรกิจของ CP ALL เนี่ยนะครับยืนอยู่บน สาม เสาหลักที่แข็งแกร่งมากๆ เสาแรกเลยก็คือธุรกิจร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งตอนนี้ขยายไปถึงกัมพูชาและลาวแล้วด้วย เสาที่ สอง คือธุรกิจค้าส่งและค้าปลีกขนาดใหญ่ ผ่านแบรนด์อย่าง Makro และ Lotus และเสาสุดท้ายคือกลุ่มธุรกิจอื่น ๆ ที่คอยสนับสนุนระบบนิเวศทั้งหมด ตั้งแต่บริการจ่ายบิลอย่าง Counter Service การผลิตอาหารของ ซี พี RAM ไปจนถึงสินค้าเพื่อสุขภาพอย่าง All Wellness ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำงานเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบเลยครับ สร้างความได้เปรียบที่คู่แข่งจะมาลอกเลียนแบบได้ยากมาก และพอมีเสาหลักที่หลากหลายแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้ CP ALL สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทุกกลุ่มจริง ๆ ครับ ตั้งแต่ผู้บริโภครายย่อยอย่างเราๆ ที่เดินเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น หรือ Lotus กลุ่มผู้ประกอบการโรงแรม ร้านอาหาร หรือที่เรียกว่าโฮเรคารวมถึงร้านโชห่วยที่เป็นลูกค้าหลักของแมคโคร ไปจนถึงกลุ่มธุรกิจ SME และคนในชุมชน ผ่านบริการอย่าง Counter Service และพื้นที่ค้าขาย เรียกได้ว่าเขาเก็บเรียบทุกมิติของเศรษฐกิจฐานรากเลยครับ ต่อมาในส่วนที่ สอง นะครับ พอเรารู้โครงสร้างของเขาแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วอะไรคือเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนการเติบโตของอาณาจักรแห่งนี้ ซึ่งเราจะอ้างอิงจากกลยุทธ์ที่ระบุไว้ใน One Report โดยตรงเลย
กลยุทธ์การเติบโตของ เซเว่น อีเลเว่น เนี่ยมี สี่ ขั้นตอนหลักที่ชัดเจนมาก ๆ ครับ หนึ่ง คือ expand หรือการขยายสาขา ซึ่งจะเน้นร้านรูปแบบใหม่ที่ใหญ่ขึ้น สอง คือ diversify คือการเพิ่มความหลากหลายของสินค้า เช่น มุม All Grocer และอาหารเพื่อสุขภาพ Healthy Meal สาม คือ integrate การผสมผสานช่องทางออนไลน์กับหน้าร้านผ่าน เซเว่น Delivery และสุดท้ายคือ Build หรือการสร้างศูนย์กลางชุมชนด้วยแนวคิด เซเว่น ชุมชนครับ ตัวเลข แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี้สะท้อนการปรับกลยุทธ์ครั้งสำคัญเลยนะครับ ในรายงานเขาระบุเลยว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ เจ็ดร้อย สาขาใหม่ที่เปิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นร้านแบบ stand alone ที่มีขนาดใหญ่และมีที่จอดรถด้วย นี่คือการปรับตัวเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่เลย เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนที่เปลี่ยนไป แล้วก็ยังสร้างโอกาสในการเพิ่มยอดขายต่อสาขาให้สูงขึ้นไปอีก ในด้านการเงินนะครับ กลยุทธ์การเติบโตที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันก็ถูกสนับสนุนด้วยวินัยทางการเงินที่ดีขึ้นด้วย จะเห็นได้จากกราฟนี้เลยครับ อัตราส่วนหนี้สินสุทธิต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ net debt to equity ratio มันลดลงมาอย่างต่อเนื่องจนอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เท่า ซึ่งตัวเลขนี้ยิ่งน้อยก็ยิ่งดีนะครับ มันเป็นสัญญาณบวกที่สำคัญมาก ๆ ที่บอกว่าบริษัทมีสถานะทางการเงินที่มั่นคงขึ้น มีศักยภาพที่จะลงทุนเพื่อโตต่อไปในอนาคต หรือพร้อมรับมือกับความผันผวนทางเศรษฐกิจได้ดีขึ้นนั่นเองครับ เอาละครับ ในส่วนที่ สาม เราจะไปดูกันว่า CP ALL เขาเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตยังไงบ้าง ทั้งในเรื่องของความยั่งยืน และความเสี่ยงใหม่ ๆ ที่กำลังเกิดขึ้น
เรื่องความยั่งยืนหรือ อี เอส จี เนี่ย CP ALL เขามีกรอบกลยุทธ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยนะครับ เรียกว่า สอง ลด สี่ สร้าง หนึ่ง ดี เอ็น เอ ถามว่ามันคืออะไร สอง ลดก็คือการลดใช้พลาสติกและพลังงาน สี่ สร้างคือการสร้างคน สร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างชุมชน ส่วนหัวใจสำคัญเลยก็คือ หนึ่ง ดี เอ็น เอ แห่งความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งสะท้อนความมุ่งมั่นในการทำธุรกิจอย่างโปร่งใส มีธรรมาภิบาล
แต่ในโลกธุรกิจนะครับ มันก็ต้องมีความเสี่ยงใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา ใน One Report ชี้ให้เห็น สอง ความเสี่ยงสำคัญเลย อย่างแรกคือการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆ ในตลาดอีคอมเมิร์ซจากแพลตฟอร์มต่างชาติ และอย่างที่ สอง คือการที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเหมือนดาบสองคมเลยนะครับ ด้านหนึ่งก็เป็นความท้าทายเรื่องแรงงาน แต่อีกด้านหนึ่งมันก็เป็นโอกาสมหาศาลสำหรับตลาดสินค้าเพื่อสุขภาพ ซึ่งบริษัทก็ตอบโจทย์นี้ด้วยผลิตภัณฑ์กลุ่ม Healthy Meal และอาหารสำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะ
และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์ในภาพรวม เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาสำหรับนักลงทุนกันครับ
เมื่อเรามองภาพรวมผ่านกรอบการวิเคราะห์ที่เรียกว่า SWOT เนี่ย จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ จุดแข็งที่ไม่มีใครสู้ได้เลยก็คือการครองตลาดและเครือข่ายสาขาที่หนานแน่นสุดๆ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกัน เพราะต้องพึ่งพาเศรษฐกิจไทยเป็นหลัก ส่วนโอกาสสำคัญก็มาจากการเติบโตของ Omni Channel และตลาดสุขภาพ แต่ก็ต้องเจอกับภัยคุกคามจากการแข่งขันในโลกอีคอมเมิร์ซที่นับวันก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนครับว่าการวิเคราะห์นี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นสำหรับนักลงทุนที่อยากจะเจาะลึกข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถไปศึกษาต่อได้จากเว็บไซต์ของบริษัทโดยตรงเลย หรือจะติดตามข่าวสารและบทวิเคราะห์จากสื่อสายการเงินต่างๆ รวมถึงข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ F และสำนักงานกลตครับ โดยสรุปแล้วนะครับ อาจจะพูดได้ว่า CP ALL ก็เปรียบเสมือนภาพสะท้อนของเศรษฐกิจไทยดีๆ นี่เอง การเติบโตของบริษัทผูกพันโดยตรงกับการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศ ดังนั้นการจะพิจารณาลงทุนใน CP ALL จึงขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นที่เรามีต่ออนาคตของเศรษฐกิจไทย และแน่นอนว่าต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของบริษัท ในการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อไปด้วยครับ